ดงไดโนเสาร์นะคะ ดูดิ แต่เสียงข้างล่างเหมือนเสียงไอ้หมาโดนรถชน มันไม่กางปีกอะเมื่อกี้มันกางให้ดูอยู่ อ่า มันไม่ขยับละ นี่เดี๋ยวเราจะมาดูตัวนี้ ตัวนี้ไม่เคยเห็นเลย มันชื่อวายูแรปเตอร์อ๋อ วายูแรปเตอร์นะคะตัวนี้ ขยับไหม ขยับไหม นี่ไง ขยับแล้ว โอ้โห เหมือนจริงมาก วายูแรปเตอร์ ไอตัวนี้ไม่คุ้นเลย ตัวนึงก็ขยับ โอ้โห โอ้เด็กๆชอบกันไหมทุกคนนี่ เราจะลงไปดูข้างล่างนะคะ มีหลายตัวให้ดูมากๆนะคะ โอ้ อันนี้อะไร แองคิโลซอรัสนะคะ นี่ เราจะไปดูข้างล่างกันต่อ
พี่หนูไปดูกับไอ้แบบมาลาจูราสสิกเวิลด์
อันนี้ก็จะมีอันนี้ โอ้โห เยอะมาก น้องพีชน้องพีชหลบนะลูก
ตอนนั้นมันขยับไปนะ
น้องพีชใช่ มันมีไข่ข้างในนะ ตัวมันจะออกมาไหม
มันติด
อ๋อมันไม่ออกนี่มันมีตัวนี้ จ้าเอ๋
อุ้มไหม
อุ้ย
ส่องไหม
โอ้จ้าเอ๋ จ้า <laughs> มีไข่